ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ พี่มากิค่ะ วันที่รอคอยก็มาถึงแล้ว พี่กิสั่งไข่เชื้อซิลกี้ห้าฟองมาจากยโสธรนะคะ คนขายบอกว่าส่งให้ตั้งแต่วันอาทิตย์ วันนี้วันอังคารนะคะ ช่วงเช้าได้รับเลย มาเรามาดูกันการแพ็คไข่การซื้อไข่นะคะ เชื้อเขาทำกันอย่างไรนะคะ ก็ขอตั้งกล้องนะคะ เราก็เอามาแกะกันเลย มีเสียงรถหน่อยนะคะ เพราะเราอยู่ในอู่ซ่อมรถนะ เรามาดูกันเขาแพ็คดีงามขนาดไหน มีบับเบิ้ลนะคะ อายา มีน้ำด้วยคงไม่ใช่อะไร ได้มาห้าฟองนะคะ เดี๋ยวเรามาค่อยๆบรรจงแกะกัน เขาห่อกันยังไง ห่อเป็นฟองๆมาให้เลย มา มือใหม่หัด หัดฟักไก่ค่ะ ยี่สิบหก ทับสอง อันนี้น่าจะเป็นวัน วันเขาเรียกอะไรอ่ะ วัน ออกไข่นะคะ ก็ถ้าเกิดเข้าเครื่องปุ๊บก็บวกอีก ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ มามามาทำกันค่อยๆทำกันต่อไป มีเสียงดังหน่อยนะ คนขายจะต้อง เอ่อ เขียนวันที่ไก่ วันที่ไข่ออกให้เราด้วย นี่ก็เป็นครั้งแรกของกี่เหมือนกันในการซื้อไข่เชื้อมาฟักนะคะ วันนี้ อันนี้ไข่ออกมาวันที่ยี่สิบเจ็ดเล็กนิดนึง ค่อยๆหยิบออกมา หยิบออกมา ข้างในมีถาด อย่างนี้ให้ด้วย โอเค กี่ซื้อเครื่องที่ฟักไข่มาแล้วนะคะ ได้มาสองสามวันแล้วก็เทสเครื่องไปแล้วเปิดไปแล้วนะคะ ก็ลองดูใน YouTube ของกิก่อนหน้านี้ได้เลยนะคะ แกะกล่องเครื่องฟักไข่ค่ะ เขาบอกว่าให้ไปดูกี่ขอรูปพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เขาบอกไปดูในเพจได้เลยครับ ก็เข้าไปดูแล้วพ่อเป็นสีขาวแต่แม่ไม่เห็นก็คงคิดว่าจะเป็นสีขาวด้วยกัน ได้มาแล้ว โอ้ นะคะ เป็นไปตามนี้ค่ะ เดี๋ยวจัดหน่อยจัดหน่อย โอเค เข้ามาดูใกล้ๆกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไข่ซิลกี้ที่กี่ออเดอร์มาเป็นไข่เชื้อนะคะ ก็ ทั้งหมดห้าฟองค่ะ มาต่อด้วยไข่เชื้อบาพีมัดล็อกนะคะ พี่มากี่ออเดอร์มาสิบสองฟองค่ะ มาจากสระบุรีนะคะ อันนี้เขา อันนี้เขาก็บอกว่าส่งให้ตั้งแต่วันอาทิตย์นะคะ วันนี้วันอังคารช่วงเช้าได้รับเลย มา มาแกะกล่องกันค่ะ อันนี้กล่องค่อนข้างสูง เดี๋ยวต้องเรียกน้องมิมาช่วยแล้ว ผู้ช่วยมาแล้ว มิแกะกล่องให้หน่อย ไข่เชื้อไก่บาพี สิบสองฟองค่ะ ส่งมาจาก ฟาร์มที่สระบุรี ไหนดูซิเขาแพ็คกันยังไง จัดเลยค่ะ ค่อยๆออกมา ฮู้ฮู้ ค่อยๆออกได้ค่ะ รบกวนหน่อยนะคะ แล้วเรามาค่อยๆช่วยช่วยชีวิตน้องไก่กัน เครื่องฟักพร้อมแล้ว พี่กี่วอร์มอยู่
สิบสองฟอง
โอเค มา ค่อยๆแกะให้หน่อยค่ะ
ไม่มีผัก ไม่มีผัก
วางใกล้ๆกันได้เลย
แถมไหม ไม่มีเขียน
เขาไม่ได้เขียนเนอะอืม อันนี้เราคงต้องเขียนเอง บางเจ้าก็บอกว่าให้พี่เขียนวันที่จะ ฟักเลย บวกว่าบวกเวลาไปอีกยี่สิบเอ็ดวัน จากวันที่ไข่ถึงมือพี่ โอเค ก็เดี๋ยวค่อยๆแกะไปนะคะ อุ๊ย มีหลายสีด้วย เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูนะว่าไก่บาร์พีมันเป็นลายแบบไหนนะคะ วันนี้วันที่หนึ่งเดือนสามค่ะ เพราะฉะนั้นก็ บนไข่ของ บางพีเนี่ย เราก็จะน่าจะเขียนวันที่บวกยี่สิบเอ็ดวันใช่ไหมก็บวกวันนี้วันแรกเลยก็ได้วันที่ ยี่สิบเอ็ดเดือนสามน่าจะทยอยฟักค่ะนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าการ ฟักไข่ เป็นตัวของกี่ครั้งแรกจะเป็นยังไง อันนี้แถวล่างเป็นไก่ไข่เชื้อบางพี ส่วนด้านบนที่มีตัวเลขจะเป็น ไข่เชื้อซิลกี้สีขาวนะคะ โอเค เป็นกำลังใจให้กี่ด้วยนะ ดูว่าจะฟักได้ไหม มาดูที่เครื่องฟักไข่กันนะคะ ที่กี่แกะกล่องไปแล้วเนาะ อันนี้ก็จะ เป็นการเทสฟัก ค่ะฟักไก่รอบแรกของกี่เลยนะคะ ซึ่งลูกเล็กๆพวกนี้คือซิลกี้ค่ะ ส่วนฟองใหญ่ๆอ่ะคืออ่ะวางที่กันดีกว่า คือไก่บา พี ไก่บาพีนะคะ นะคะ เดี๋ยวจะส่งรูปให้ดูว่าเป็นแบบไหนนะคะ ก็จะฟักกับเครื่องนี้ค่ะนะคะ ก็เมื่อวางไข่ไปแล้ววิธีการวางไข่ค่ะเขาบอกว่าให้เอาวางหัวแหลมๆจิ้มลงนะคะ เพื่อให้ฟองอากาศอยู่ด้านบน จากนี้ไปจะอยู่ในตู้เนี้ยประมาณ ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ ซึ่งทุกครั้งเราจะต้องมาดูเรื่องระบบน้ำด้วย เพราะว่าข้างล่างน้ำห้ามหมดนะคะ มันจะ ระเหิดออกมา เพราะว่าการฟักไข่เราต้องคุมที่อุณหภูมิและความชื้นด้วยนะคะ จากนั้นก็เขาบอกว่าให้กดนี่ start reset ใหม่ โอเค แล้วเครื่องนี้ค่ะ มันจะบอกวันที่เราฟักไปว่ากี่วันแล้ว แล้วก็อุณหภูมิ แล้วก็ความชื้นนะคะ ก็ปิดฝาด้วย เป็นไงได้ไหม เริ่มเลยไหม ไหนดูซิ รังไข่มันจะหมุนเห็นไหมคะ มันจะหมุนหมุนหมุน เนี่ยค่ะ ถ้าเรามีแม่ไก่ฟักมันจะ ช่วย ช่วย กลิ้งไข่ใช่ไหมคะ แต่เราใช้เครื่องฟัก เครื่องฟักเนี่ยจะขยับทุกๆสองชั่วโมงค่ะ เป็นการเซตของเขาไว้แล้วเนาะ โอเค แล้วเราก็มาดูเรื่อยๆแล้วกันว่าไม่ให้น้ำขาดนะคะ เดี๋ยวจะมีตัวเลขขึ้นมาให้ตรงนี้ เราก็มาดูตัวเลข อย่าเกียจดตัวเลขมาไว้ข้างๆ จะได้ใครเดินผ่านไปผ่านมาจะได้ช่วยกิดูตัวเลข ดูอุณหภูมิ ดูความชื้น แล้วก็วันนะคะ โอเค จากนี้ไป ยี่สิบเอ็ด วันพบกันนะคะ อย่าเป็นไปได้จะอัปเดตมาให้ชมเรื่อยๆ โชคดีนะคะ ไก่ทุกๆตัวเกิดขึ้นมากันนะ อีกนิดนึงบนไข่อะค่ะสำหรับไก่บาพีเนี่ยกี่เขียนวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนสามหมายความว่า จากวันนี้บวก ยี่สิบเอ็ด วันมันน่าจะฟักค่ะ ส่วนไก่ส่วนไข่ไก่ ซิลกี้เนี่ยค่ะ คนที่ส่งมาให้เนี่ยเขาเขียนวันที่ วันที่ ไข่มันออกมานะคะ ซึ่งมันก็จะตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนสาม น่าจะฟักเช่นกันนะคะ ฟักเป็นตัว เพราะฉะนั้นก็ประมาณนี้ค่ะนะคะ ความชื้นก็เดี๋ยวค่อยๆขึ้น เดี๋ยวพี่กีจะเขียน แล้วก็อาจจะทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องอุณหภูมิกับความชื้นที่เหมาะสมสำหรับ การฟักไข่แบบตู้แบบนี้นะคะ หลังจากแกะไข่จากกล่องมาแล้วนะคะ ก็เข้าสู่ระบบเครื่องฟักไข่ค่ะ ที่ซื้อมานะคะ แกะกล่องไปแล้วนะ เขียนวันที่บนเปลือกไข่ว่าน่าจะฟักเป็นตัววันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนสามค่ะ ส่วนแถวบนสุดเป็นเวลาของ ที่ไข่ออกมาจากไก่นะคะ ซึ่งทีมเนี้ยน่าจะเกิดประมาณวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนสาม ทั้งหมดพร้อมกันนะคะ โอเค ยังไงก็มาลุ้นกันนะคะว่าการฟักไข่รอบแรกของพี่กิผลออกมาจะเป็นอย่างไร ให้กำลังใจกันด้วยนะ ซิลกี้